เปิดดวงราศีและลัคนาราศีพิจิกนะครับในเดือนตุลาคม 2568 คลิปนี้เนี่ยจะเป็นดวง รายเดือนนะครับซึ่ง จะประกอบไปด้วยหัวข้อหลักๆก็คือการงานการเงินนะความรักสุขภาพและก็โชคลาภนะครับ ก็จะเป็นคนละคลิปกันกับ คลิปดาวพฤหัสย้ายนะ อันนั้นจะเป็นดาวพฤหัสอย่างเดียวนะครับ ก็บอกกันไว้ก่อนเผื่อ พี่ๆน้องๆจะสับสนนะครับ วันนี้ดวงรายเดือนนะครับในราศี พิจิก ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยวันนี้ดูได้ทั้งลัคนาพิจิกแล้วก็ชาวราศีพิจิกด้วยนะครับ เรามาดูในเรื่องการงานก่อนนะครับซึ่งก็เกี่ยวพันกับดาวพฤหัสเหมือนกันนะครับ เรื่องงานนะครับ ราศีพิจิกเนาะ สำหรับคนที่ กำลังหางานใหม่ ไม่ว่าคุณจะ ออกจากงานเก่าหรือไม่ออกก็ตามแต่ ที่ต้องบอกอย่างนี้ว่าบางคนไม่ได้ออกงานนะ แต่มีจ็อบเสริมไงจ็อบเสริมจ็อบเพิ่มไปนะครับ พระรหัสเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยแปลว่างานใหม่ ปุตตะมหาอุดแสดงว่าไปไง หางานใหม่ได้สำเร็จ แล้ว ได้ตามตำแหน่งที่เราพึงพอใจ นะครับ ได้เงินที่เราพึงพอใจค่าตอบแทนดีนะ สังคมดี สังคมดีนะครับ สหัชชะเนี่ยมีเสากับราหู ดาวพักพวกกันเลยอะนะเฮไหนเฮนั่นเป็นไงให้ใจกัน <laughs> ไม่คำนึงถึงเหตุผลอะไรมากนะครับแต่ให้ใจกัน ดาวปุตตะเป็นมหาอุดเนี่ยยังหมายถึงลูกน้องด้วยนะครับปุตตะเนี่ยแปลว่า ผู้ใต้บังคับบัญชา ปุตตะมหาอุดเนี่ยผู้ใต้บังคับบัญชาเก่ง คุณจะเจอลูกน้องเก่งอ่ะมีฝีมือนะ ใครที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานในช่วงนี้คุณจะเห็นความแตกต่าง จากที่เดิม ชัดเจนนะครับ และสำหรับคนที่ไม่ได้ ย้ายงานล่ะ นะ จะเห็นความแตกต่างแบบนี้ไหม ก็ต้องบอกว่าดวงดาวปรับตัวดี สำหรับทุกคนนะฮะไม่ว่าคุณจะย้ายงานหรือไม่ย้ายงานดวงดาวปรับตัวดีสำหรับทุกคนนะครับ คุณจะมีลูกน้องที่เก่งขึ้นนะคุณจะมีบริวารที่ดีขึ้นเพื่อนร่วมงานนะครับที่ให้ใจกันมากขึ้น อาจจะมีโปรเจกต์หรือกิจธุระบางอย่างที่ทำร่วมกันเป็นโปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่นะครับ พิจิกยังโดดเด่นเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย นะครับการได้รับการโปรโมทขึ้นมานะการ มีชื่อเสียง ในวงการที่เราอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นหลายๆด้านนะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะราศีพิจิกเนี่ยนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากถึงขีดสุดเลย นะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะอย่างดาวอาทิตย์เนี่ย สถิตอยู่ในภพลาภะนะฮะ ภพลาภภพโชคลาภลาภะนี่ก็แปลว่าอาชีพนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวแทนกัมมะก็แปลว่าอาชีพกัมมะลาภะคืองานสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับชะตาของเราใช่ไหม มันดีจริงๆนะช่วงครึ่งเดือนแรกการงานธุรกิจ การค้าการขายอะไรต่างๆที่เป็นงานหลักของคุณนะต้องเน้นอย่างนี้นะอะไรที่เป็นงานหลักของคุณเนี่ยดีนะดีมากๆนะครับ แต่ก็จะแบ่งเป็นวอลลุ่มไปนะบางคนเนี่ยมีงานหลายอย่างมันอาจจะดีบางอย่าง งานที่เป็นรายได้หลักของเราอะนะครับ หลังจากนั้นล่ะเป็นยังไงดีไหมนะครับดาวอาทิตย์เนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในช่วงกลางเดือนนะครับปรากฏว่าอาทิตย์เนี่ย โยกย้ายเข้าสู่ภพวินาศ ของราศีพิจิกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ครึ่งเดือนแรกดีมากๆปังมากๆมี โอกาสที่จะได้ประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากๆส่วนครึ่งเดือนหลัง ก็ drop ลงเงียบๆลงนะครับแต่ไม่ได้แย่นะเพราะว่า ดาวพฤหัสก็ยังเป็นมหาอุดในเรือนสุภะใช่ไหม ในเรื่องของตำแหน่งแห่งหนก็ยังดีอยู่ความไว้เนื้อเชื่อใจจากเบื้องบนลงมาเนี่ยก็เราก็ยังได้ตรงนั้นอยู่เพียงแค่ว่าอาจจะเป็น part ของในการที่เริ่มมาจริงจังนะฮะจริงจังทำงานแบบจริงจัง นะเป็น part ของการ ต้องขมักเขม้นละนะครับเพราะว่าพองานเป็นวินาศเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาเข้ามานะครับมีเริ่มมีสิ่งที่ต้องแก้นะครับเริ่มที่ต้องเราจะต้อง โฟกัสกับงานเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับแต่ ต้องทำแบบเงียบๆนะ ไม่กระโตกกระตากไม่ show off มาก สมมุติว่าทำออกมาแล้ว งานออกมาแล้วเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับคุณจะต้องกล้าในการที่จะให้เครดิตผู้อื่น นะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นวินาศ ดาวอาทิตย์ คือแสงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เนี่ยพอเป็นวินาศแสดงว่าอยู่ในมุมอับ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝืนดวงโดยการที่เอาแสงมาใส่ตัวเราเยอะๆเนี่ย จะเกิดความผิดพลาดที่แสดงออกมาได้ชัดนะครับมันจะมีปัญหา เมื่อไหร่ที่อาทิตย์เป็นวินาศนะครับคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้แสงเนี่ยมันไปตกที่คนอื่นแทน ให้ตัวเรามันมืดๆหน่อย นี่ยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดนะครับ สมมติว่าเราทำงานเนี่ยสมมติเป็นมีทีมนะมีทีมสัก 5 คน <laughs> ทีมอเวนเจอร์หรือว่า <coughs> สมมติมีทีมอยู่ แล้วเราทำผลงานตรงนี้ success เลยนะประสบความสำเร็จเลย สิ่งที่คุณต้องทำสมมติว่าคุณเป็นหัวหน้านะแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณต้องยกความดีความชอบให้ลูกน้อง ให้คนในทีมแทน นึกออกไหม ถึงจะขัดใจฝืนใจยังไงคุณก็ต้องทำ คุณต้องยกความดีความชอบให้ทีมของคุณให้ลูกน้องของคุณ นะครับพยายามถ่อมตัวเข้าไว้แล้วจะดี อันนี้คือข้อปฏิบัติในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะเป็นยังไงก็รับให้เต็มที่หมายถึงว่าความสำเร็จหรือว่าการได้อวยยศเนี่ย ต่างๆนานาเนี่ยสามารถรับ แบบฟินาเล่เลยเข้ามาได้อย่างเต็มที่ เพราะอาทิตย์เป็นลาภะใช่ไหม เราจะแสดง หรือพูดในเรื่องของศักยภาพของตัวเองหรือว่าอะไรต่างๆไม่มีใครว่านะครับแต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาทิตย์เป็นวินาศ นะครับหรือพูดมากนะคนจะหมั่นไส้เลยนะครับ เราต้องเงียบๆแล้วเวลาทำอะไรสำเร็จเรายกเครดิตให้คนอื่น คนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้นเป็นคนช่วยนะคนนี้เป็นคนที่มีบทบาทสำคัญนะถ้าไม่ได้เขานะงานไม่สำเร็จนะเนี่ยเราต้องพูดไปประมาณนี้นะครับอาทิตย์เป็นวินาศเราต้องไม่เด่นนึกออกปะ นี่ข้อปฏิบัตินะครับ ก็จะเป็นอยู่ประมาณสัก1เดือนก็คือ หลังวันที่18ตุลานะครับไปจนถึงครึ่งเดือนของพฤศจิกายน ประมาณวันที่17พฤศจิกายน จะเป็นอารมณ์นี้จะเป็นอารมณ์ที่คุณต้องผลักดันเพื่อนร่วมงาน ให้เด่นแทนนะครับนะเป็นนั้นเข้าใจนะ นี่คือเรื่องงานก่อนนะครับ ต่อมาเรื่องการเงินเนี่ย นะแทบจะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย <laughs> พิจิกจะหาเงินได้เยอะมากนะครับถ้าเกิดคุณมี รายได้ที่ไม่คงที่นะ หมายความว่าถ้าคุณทำการค้าการขายทำธุรกิจ เป็นฟรีแลนซ์นะครับ พวกนี้เงินจะไม่คงที่ใช่ไหม บางทีขยันมากหรือว่าโชคดีช่วงนั้นลูกค้าเนี่ยเข้าเยอะ ได้เงินเยอะนะครับ เงินไม่คงที่ความไม่คงที่นี่แหละเวลาดาวเดินดีเนี่ย มันจะได้มากนะครับ และช่วง เดือนตุลาคมนี้ก็เป็นช่วงที่ดาวเดินดีมากๆแล้วมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าในเดือนตุลาคมดาวการเงินของคุณเนี่ยสถิตเป็นมหาอุดเนี่ยเดินดีมากๆเนี่ยตลอดระยะเวลา3เดือนนะครับ ตุลาคมพฤศจิกายน ธันวาคมขออภัยครับ 3 เดือนครับที่ดาวการเงินค่อนข้างดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าในระยะองศาเนี่ยนะมันจะมีสวิงบ้างนะแต่ก็ยังอยู่ในขอบเขตที่ดีคือขอบเขตของดาวมหาอุดนั่นเองนะฮะชัยชนะและความสูงส่ง นะครับ พิจิกหาเงินได้ตลอด นะฮะ คราวนี้เนี่ยคนที่ทำการค้าการขายเนี่ยนะครับอาจจะ ในระยะแรกอาจจะมา อาจจะต้องเป็นการค้าการขายที่ใช้กำลังภายในนิดนึงนะครับ ด้วย คุณภาพดาวพุธเนี่ยที่เป็นวินาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะมีการเจรจาที่เป็นหลังไมค์การค้าขายที่ ไม่ได้อยู่ในระบบ 100% มันอาจจะต้องมีการไปคุยกันไปดีลกัน ลับหลังหลังไมค์ นะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าราศีพิจิกเนี่ย จะมีดาวพุธเนี่ยเป็นวินาศนะครับดาวประจำตัวก็เป็นวินาศ มันจะต้องมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำแบบลับๆนะทำแบบลับๆทำแบบเปิดเผยไม่ได้ แต่เดี๋ยวมันจะได้ผลนะครับเพราะว่าอันนี้เราพูดถึงเรื่องการเงินนะการเงินเนี่ยเป็นมหาอุดเนาะ ขออภัยฮะ คอแห้งช่วงนี้ ดาวการเงินเนี่ยเป็นมหาอุดแสดงว่ามันยังมีชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จด้านการเงินเกิดขึ้นนะแต่เพียงแค่ว่าการดีลงานต่างๆเนี่ย มันอาจจะต้อง มีการดีลแบบหลังไมค์นะครับมันไม่ได้เป็นการดีลแบบหน้าไมค์แบบ 100% นะครับ จะต้องมีวิชามารบ้างจะต้องมี พลังแฝงบ้างนะครับ คุณก็ลองไปปรับใช้ดูนะ นี่เรื่องของการเงินแต่โดยการเงินมันไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรช่องทางใหม่ๆก็มีนะครับเพราะดาวการเงินดาวปุตตะด้วยช่องทางใหม่ๆก็มีลาภผลใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นลาภผลใหม่ลาภผลเก่านะครับมีโอกาสเกิดขึ้นทั้งหมดเลยการเงินดีครับ ต่อมาครับเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็ข้ามความรักไปได้ไง <laughs> เอาเรื่องความรักก่อนนะครับความรักความสัมพันธ์นะ พิจิกเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยเจ้าเรือนคนรักก็คือดาวศุกร์นะ ซึ่ง ไม่ได้แย่ในเดือนนี้ไม่ได้แย่บอกงี้แล้วกันมันดีขึ้นดีขึ้นกว่าช่วงเดือนกันยายน แล้วก็10วันแรกเนี่ยก็อาจจะ ยังไม่ได้เห็นความดีงามสักเท่าไหร่หรอกยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่า ดาวคู่ครองเนี่ยยังเล็งกับดาวเสาร์เนาะเป็นดาวช้ำรักอยู่นะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ อาจจะยังหม่นๆอยู่นะยังหม่นๆยังไม่ค่อยลงเอยกันได้สักเท่าไหร่นะครับความสัมพันธ์ยังไม่ลงล็อกเท่าไหร่ ยัง มีทะเลาะกันบ้างหรือมีความ ความหม่นหม่นหมองหมองในเรื่องสภาวะอารมณ์อยู่บ้าง แต่หลังวันที่ 11 เนี่ยดีขึ้นเลยนะครับปรับตัวดีขึ้นแน่นอน ดาวศุกร์เนี่ยสถิตอยู่ในภพที่ 11นะครับก็คือภพลาภะ นะครับก็ถือว่าความสัมพันธ์ดีขึ้นโดดเด่นในเรื่องความรักความเข้าอกเข้าใจการเอาอกเอาใจกันนะคุณก็จะได้รับการเอาอกเอาใจจาก เพศตรงข้ามจากคู่ครองเนี่ยนะครับในระดับหนึ่ง นะที่บอกว่าในระดับหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งโดยดาวมาตรฐานเนี่ย ดาวศุกร์ยัง ได้ตำแหน่งเป็นนิจจะนะครับก็คือเสื่อมอยู่ มันยังไม่ได้ดี 100% แต่เขาอยู่ในภพลาภะแสดงว่ามันเป็นลาภผลให้เรานะก็คือดีกับเราแหละแต่ยังไม่ดี 100% เท่านั้นเองนะครับก็อาจจะยังมีเรื่องราวเก่าๆนะที่มากวนใจอยู่บ้างนะครับทำให้ความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ไหลลื่นเท่าที่ควรนะครับนะก็ค่อยๆปรับไปสักหน่อยนะครับอาจจะใช้เวลาสักประมาณ2เดือนนะครับกว่าที่สภาวะอารมณ์หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเข้าที่นะครับก็อดทนหน่อยนะครับมีโอกาสที่มันจะดีขึ้นนะมีโอกาสจะดีขึ้นอดทนนิดนึง และสำหรับ คนที่ โสดอยู่เนี่ยนะครับ แล้ว มี เรื่องของรักใหม่เนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครับ ถือว่าอันเนี้ย ก็โดดเด่นอยู่นะครับมีคนเข้ามามีโอกาสเจอ คนที่ชอบนะครับแต่ว่า ยังไม่ลงเอย นะยังไม่ลงเอยต้องใช้เวลานะครับคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนในแวดวงการทำงานหรือการเรียนนะเป็นคนที่มีตำแหน่งมีอะไรเงี้ยนะครับมีความรู้นะครับเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนเก่งเป็นคนที่มีศักยภาพในสังคมแล้วไม่ใช่ตาสีตาสาทั่วไปนะฮะเพราะนั้นมีโอกาสจะเจอครับแต่ว่าโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันแบบรวดเร็วไม่ใช่รวดเร็วฮะดูแล้วต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นตามสเต็ปเลยนะครับดาว ความรักเนี่ยมันยัง อยู่ในคุณภาพที่ยังไม่ 100% อาจจะต้องรอนะครับรอ ช่วงที่ดาวศุกร์เนี่ยจะมาเข้าราศีพิจิกเนี่ยคือปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่ 28 พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ จะหวานชื่นจริงๆนะ เดือนธันวาคมอะ ปลายปี ช่วงนั้นเนี่ย ใช้ได้อยู่นะครับถึงดาวพฤหัสเนี่ยจะ ย้อนนะเดินย้อนไปเป็นมรณะแล้วนะแต่ดาวศุกร์เนี่ยทับรักแล้ว นะครับคือในภาวะของรักใหม่เนี่ยมัน ไม่เด่นแล้วตอนนั้นแต่ภาวะของ คู่มันเด่นนะครับแสดงว่ามันผ่านกระบวนการในการทำความรู้จักหรือว่าในการ ริเริ่มมาแล้วนะครับในช่วงตุลาพฤศจิกาใช่ไหมพอธันวาเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาของการที่ว่า เริ่มจะตกลงปรงใจใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้น นะครับก็ไทม์ไลน์ความรักของราศีพิจิกจะเป็นอย่างนี้สำหรับคนโสดนะฟังไว้ต้องฟังไว้คอมเมนต์นิดนึงสำหรับคนโสดคนที่เขาอายุน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับส่วนใครที่ฟังหมอแมนอยู่แล้วเป็นชาวพิจิกที่อายุเยอะแล้วแล้วไม่เอาเรื่องความรักแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องไปโฟกัสกันเรื่องอะไรโชคลาภการงานการเงินอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่การดูเนี้ยภาพรวมครอบคลุมมันก็ต้องดูให้ครบนะครับ เรื่องความรักก็ประมาณนี้นะครับ มาสลับเรื่องหุ้นส่วนคู่สัญญาสักนิดนึงนะครับเรื่องหุ้นส่วนคู่สัญญาเรื่องนี้เดือนตุลาเนี่ยนะครับยังพอที่จะ ทำ ธุรกิจหรือว่า งานเนี่ยร่วมกันนะได้อยู่นะครับแต่โดยศักยภาพคุณภาพที่ออกมามันยังไม่ได้ 100% นะครับยังไม่ได้ดีมากนะใครที่มีหุ้นส่วนมี ทำธุรกิจเนาะหรือว่ามีคู่สัญญาอะไรต่างๆเนี่ยการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกิดความกังวลนะอาจจะเป็นสัญญาที่เราอาจจะไม่ได้ เปรียบเท่าไหร่นะครับ ก็ดูตามความเหมาะสมถ้ามีความจำเป็นที่ต้องเซ็นก็คือต้องเซ็นแต่ก็ต้องดูความเหมาะสมดูรายละเอียดนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดสามารถที่จะพักระงับหรือว่างดเว้นไปก่อนได้เนี่ยแนะนำงดเว้นไปก่อนนะครับแล้วไปเซ็นหลังวันที่28พฤศจิกายนนะ ก็เว้นไป2เดือน <laughs> ถ้าทำได้นะ อันนี้เรา คอมเมนต์กันไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันทำไม่ได้มันจำเป็นที่ต้องเซ็นก็เซ็นไปแต่ขอให้ ดูให้รอบคอบนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องสุขภาพแล้วก็โชคลาภนะครับสุขภาพเนี่ย พิจิกเนี่ยแน่นอนนะครับดาวประจำตัวเนี่ยเป็นปรเกษตรนะครับ แล้วเป็นวินาศด้วยนะฮะ ระวังอุบัติเหตุมฤตยูเล็งลักนะครับระวังอุบัติเหตุนะการเจ็บเนื้อเจ็บตัวฟกช้ำดำเขียวภัยจากของแข็งของมีคมภัยจากสัตว์มีเขี้ยวมีงาอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไปถึงปานกลางไปถึงใหญ่ๆนะครับยวดยานพาหนะต่างๆการขูดขีดเฉียวชนนะครับฝากระมัดระวังทั้งหมดเลยนะแล้วก็ เรื่องสุขภาพทั่วไป <coughs> นะครับเพราะว่ามฤตยูเนี่ย เล็งลัคนาราศีนะครับโรคต่างๆนะไปตรวจเช็คดูสักหน่อย นะครับ อะไรที่มัน สุ่มเสี่ยงนะครับตรวจเช็คดูนะ พวก ก้อนเนื้อพวกอะไรพวกนี้นะครับในระยะ5ปีเนี้ยมัน ก็อันนี้ไม่พูดให้กลัวนะแต่พูดให้ระวังนะครับการนอนดึกส่งผลการกินอาหารซ้ำๆกินอาหารที่ไม่ค่อยดีส่งผลนะครับ เพราะนั้นก็มฤตยูเนี่ย เล็งรักเนี่ยมันแปลว่าเนื้อร้าย นะคุณอาจจะลองไปตรวจเช็คดูสักหน่อยโดยเฉพาะช่วงที่ดาวประจำตัวเป็นวินาศแบบนี้ นะดาวประจำตัวอ่อนแออยู่นะครับเพราะนั้น สุขภาพอาจจะอ่อนแอตามก็ พยายามดูแลตัวเองแล้วก็ไปตรวจเช็คสุขภาพซะหน่อยนะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภครับ โชคลาภเนี่ย พิจิกนะในวันที่1เนี่ยหมอแมนก็ไม่ได้ จัดไว้นะครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับพูดใช้คำนี้แล้วกันนะครับ คือในวันที่1เนี่ยดาวโชคลาภอย่างดาวพฤหัสเนี่ยเขายังไม่ย้ายนะเขาย้ายวันที่2 เขาย้ายวันที่2ดาวโชคลาภดวงที่2เนี่ยก็คือดาวพุธปรากฏว่าดาวพุธจะเป็นวินาศนะ หมอแมนก็เลยมองแล้วเนี่ยโอ้โหดวงแบบนี้บางทีลาภลอยอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับก็อาจต้องไปแสวงหาเนาะลาภที่แสวงหาดีกว่าเรื่องการงานการเงินดีกว่าไปโฟกัสเรื่องนั้นนะครับส่วนวันที่16นะครับ ดาวโชคลาภ ดวงแรกเนี่ยคือปุตตะเนี่ย โคจรเป็นมหาอุดแล้ว ดีขึ้นได้ลุ้นขึ้นเลยถึงแม้ว่าดาวโชคลาภหลักอย่างลาภะเนี่ย ก็จะยังเป็นวินาศอยู่เนาะแต่ว่าดาวปุตตะเป็นมหาอุดแสดงว่าดีขึ้น จากที่ไม่ติดอันดับนะวันที่16เนี้ยหมอแมนคิดว่า ก็ใช้ได้เลยนะ มีโอกาสติดอันดับอยู่แต่ว่า อันดับก็อาจจะไม่ได้สูงอะไรมากนะครับเพราะว่า ดาวโชคลาภมี2ดวงดวงหนึ่งดีดวงหนึ่งแย่นะครับก็ลดหลั่นกันไป เดี๋ยวค่อยไปติดตามกันในคลิปเกี่ยวกับโชคลาภโดยเฉพาะนะครับ โอเคนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาราศีและลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคม2568ครับ